พบกับการแสดงจากน้องสิวัญญาเชื้อโชติมาในละคร Cosplay คลีโอพัตตา
น่ารักว่ะ องครักษ์มาแค่นี้
อารยธรรมลุ่มน้ำไนล์คือบ้านข้าพีระมิดตะงานฟ้าท้าแดดฝน คลีโอพัตตาผู้เลอโฉมปกครองคน จะยากดีมีจนข้าดูแล ฮัลโหล สวัสดีชาวไทยทุกคน ข้ามีนามว่าพระนางคลีโอพัตตา ราชินีแห่งไอซิส ข้าเดินทางมาไกลแสนไกลจากเมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์ เพื่อนำความมั่งคั่งร่ำรวยจากดินแดนของข้ามาบรรณาการแด่พวกท่าน สุดท้ายนี้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก ที่ได้มาเยือนสถานที่อันยิ่งใหญ่และทรงพลังแห่งนี้ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง แล้วพบกันใหม่ สวัสดี
พี่ผมก็เดินมาทางไกลนะพี่ ฮะ เดินมาทางไกลเหมือนกันเนี่ย เดินทางโขงเจียม โอ้โห ไกลเนาะ มาไกลมาไกลมาก น้องคนนี้ถ่ายรูปขึ้นอยู่นะ ใช่แต่ตอนนี้เราต้องก้มแล้วล่ะ เสือหนูจิมมี่จะมาแล้ว กรรมการคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ตอนนี้ตากล้องเริ่มหิวขนมแล้ว ใช่หิวขนม ไม่มีใครแจกเลยอ่ะ อ้าวน้ำข้างๆเขาบอกกินฟรีไงใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ต้อง
สุดยอดค่ะนะคะสำหรับคลีโอพัตรา ครั้งมากจริงๆ ดิฉันชอบเขาวันนี้ เพราะว่าเขาแจกทอง แจกความรวยนะคะ คณะกรรมการนะคะ เอาทองไปขายเลยเอา <laughs> ค่าตัวไม่รับเอา <laughs> นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ปรบมือให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะคะ น้องไปแจกทองต่อค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนค่ะ <laughs> นะคะสำหรับตัวละครคลีโอพัตราค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูแต่งตัวเป็นคลีโอพัตราค่ะ ราชินีแห่งไอซิส จากประเทศอียิปต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้น้องไว้นะคะ เพราะว่าน้องมาแจกความรวย
ไม่บอกชื่อด้วย
<laughs> เอาละค่ะนะคะ